ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับก็อยู่กันกับผมบัสสึ ZOUL Channel นะครับวันนี้ก็อยู่กันในช่วงบัสสึเกาะเบาะนะครับวันนี้เราจะมาเกาะเบาะกับโป้ยดูกับโป้ยเล่นเกมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกมอะไรครับคุณกับโป้ย
Conqueror Blade
Conquerors Blade
ใช่
ไม่เคยได้ยินเลย
มันก็เมื่อจริงๆเมื่อประมาณสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นเกมแจกฟรีใน Steam
อ๋อ
แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่าหมดเขตไปหรือยัง
อือฮึ
โดยรวมแล้วมันก็เป็นประเภทเกมออนไลน์ที่ใช้เซิร์ฟเวอร์ Steam เป็นหลัก
โอ้
เออ
โอเค เอาไปชมกันเลยครับคุณผู้ชม
โอเค อ่าต้องเป็นผู้ชายนะ
นี่ตัวผู้ชายลองดูตัวผู้หญิงดิ
ตัวผู้หญิงหน้าเหวอมากเลย <laughs> น่ากลัว
ไม่ work ดูแล้วไม่น่า work
ไม่ work นี่ดีกว่าผู้ชายนี่แหละดีแล้ว โอเค มันจะมี preset หน้ามาให้ประมาณนี้ อันนี้หน้าฝรั่ง อันนี้ก็จะออกแนวแบบ กึ่งกึ่ง ลูกครึ่ง โอ้อันนี้หน้าลุงเลย จริงๆชอบอันนี้นะ
กับเปิดรู้สุดยอด
แต่เดี๋ยวดูแบบ
ต้องกับเปิดมาดูแล้วอย่างเงี้ย
เฮ้ยถ้าเกิดกับเพื่อนมารู้ต้อง โอ้ย โอ้แต่ละหน้าแต่ละหน้าเดี๋ยวดูนี่ก่อนโอ้ นี่ก็จีนแบบจีนจีน นี่ก็จีนจีจ๋ามาก อืม โอ้ อันนี้ยังกับโนบุนากะ
ดูบรรยากาศ
โนบุนากะชัดๆอ๋อ อืม หลนี่ถ้าเกิดเอาผมออกนี่เป็นหลวงพี่เลยเนี่ย อ่า
ทำทรงได้อยู่มั้ง
โอ้ อันนี้มันต้องเลือกมันจะมีให้เลือกแต่งหนวดทีหลังได้เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเลือกโครงหน้าก่อนดีกว่า โครงหน้าที่ชอบเหรอ
มันไปแตกต่างกันเท่าไหร่นะ
มันแตกต่างกันน้อยมากเลยนี่เราจะชอบแบบนี้แล้วก็เลือกหนวดกันเลยครับแบบแรก โอ้โห โอ้ น่ากลัว
นี่ดูสมทำตัวท่านไม่ทั่บ
นี ถักเปีย เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจแล้วก็ทำต้องทำหัวล้านด้วยใช่ไหม
นี่เหรอ
อ๋อต้องลานเกี้ยง น่า ดูตลก โอ้โห
คนแนว เทรนใหม่นะเนี่ย
เห็นใหม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีหนวดอะไร
ถักเปียแล้วทำผม
เนี่ยแหละ <laughs> ดีแล้ว เฮ้ย คิว คิวหนา เอเนี่ยแหละ ชื่อกันเหรอ
ชื่อเหรอ
คือเสียงเรียงนามค่าไม่ต้องคิดให้เสียเวลากับป่วยมา
ไม่ต้องคิดให้เสียเวลา <laughs>
เฮ้อเฮ้อ เฮ้ยโอ้ย <laughs> วิ่งโดนกันนิ่มๆอย่างนี้เลยแหละ เป็น cutscene ที่
เอฟเฟกต์น่าจะอลังการ
เหมือนจะอลังการดีนะ
ง้างแล้ว
slow motion โอ
โดนหยุดเว้ลา
ซาวานุโต ไม่ใช่ ไม่หรอกก็เป็นการโชว์ให้เห็นถึง
ความอลังการ
ความโหดร้าย ความอลังการของสงคราม เออมันจะง้างนานไปแล้วเปล่าโอ้ เฮ้ยมีคนมาช่วย นี่ตัวเราใช่ไหม
ใช่เปล่า
ไม่ใช่หรอก
ไม่
ตัวเราไม่เท่ขนาดนี้ ให้เลือกเป็น normal mode หรือว่า cinematic mode normal mode มันธรรมดาเกินไป cinematic mode เนี่ยนะดู action ดิ โหน
กับปล่อยมันรอของเราสุดยอด
กับพวกมันรู้ ย่างกายมาแล้ว หน่อยจะให้ข้าฝึกอะไรบ้างอ๋อให้เลือกอาวุธก่อนแล้ว ได้เลย เริ่มทดสอบจาก ถ้าดูสั้นกันเลยกัน โอ้มันบอกให้ลองทดลองยิงนะโอ้โอ้โอ้กด Q เออ
อือ
เออ ทำไมมันดูหน่อมแนมจังโอ้ช่อ
เดียว
เออไอ้อ๋อคลิกขวามันเตะไอ้
มีเตะด้วย
ติ้วติ้ว
อ่ะอันต่อไปครับเป็นดาบโล่นะฮะ
เป็นดาบโล่ ซึ่งดูธรรมดามาก
ธรรมดาแต่
ไม่เข้ากันหน้าด้วย แต่ก็น่าจะพอไหวอยู่นะ ก็เท่อยู่แต่ทำไมมันสะบัดมืออย่างนั้นนะ แบบ skill ก็จะมีฟันซ้ายฟันขวา เอื้อโล่ตีแล้วก็ กันหัวแล้วก็ตีข้าง
<laughs>
จริงๆแล้วมันคือการกัน แล้วสามารถเคลื่อนที่ได้ ดูอัพกิ้งได้โอ้โห เดี๋ยวทำไมแอนิเมชันมันเร็วจัง
เก่งแบบดิจิตอล
ว้านี่โอ้ถ้าเกิดวิ่งวิ่งแล้วกดโจมตีมันจะอ้าว ทำไมเป็นท่ากันนะ วิ่งแล้วกดโจมตีมันจะกลายเป็นเอา
อ๋อโดนเตะ
แข็ง โอเคต่อไป เงากวนอู
อ๋อ
โอ้คอยดูเข้ากับหนวดแสนสง่างามนี่ โอ้ โหว่า โอ้ ดูช้าแต่ว่าดูรุนแรงเนี่ย
ดูช้าแต่รุนแรงเล่น
ใช่ โอ้โห
โอ้เป็นใบพัดไปเลย
ควงควง ไม่ใช่แล้วก็คือกันธรรมดา
กัน
กี่ เอียโอ้ skill ก็โอ้โอ้ ชั่วบับ แล้วก็ว้า
กดดูดีๆนี่เองนะครับ
ใช่กวนอูหน้าไปทาหน้าแดงกันเนี่ย ต่อไปก็ โนราจิ ดาบคาตานะดาบญี่ปุ่นยาว
เอา
ไม่เหมือนคาตาน่านะโนราจิเป็นดาบยาว เออเออ โอ้4 กิโล
เย็นไหมเย็นไหม
ครับเห็นมาก
อากาศช่วงนี้ร้อนนะครับ
เอ้ย ก็
ดูรุนแรงดีนะ
ว้านี่เอ้ยน่าสนใจอันนี้ไว้พิจารณาเดี๋ยว อ๋อแล้ว
บัฟดาบด้วย
แบบดาบด้วย ต่อไป ปืนคาบศิลา ทำไมมันดูหลุดยกจังนะ
อันนี้น่าจะดู work
ยิงครั้งหนึ่ง reload ครั้งหนึ่งโอ้
โอ้โห อันนี้ไม่ work ละดู
เพียด
จากสภาพ
โอ้ยแต่ก็แรงอยู่
ต้องยิงระยะไกล
ส่วน skill อะ ปุ้งโอ
โอ้ชาร์จยิงเลย
อันนี้เป็นอะไรวะปาระเบิด ตุ่ม
โอ้มีปาระเบิดด้วย
อันนี้ชาร์จ buff ให้โอ้ deadly shot เหรอ โอ้ แรงนะเนี่ย แต่ข้อเสียเยอะไปหน่อยส่วนคลิกขวาเป็นตี พันท้ายปืนฟาด ลองปอกปอกปอก เอออันนี้ก็น่าสนใจดีแต่ไม่เข้ากันหน้าเลย เอา อันนี้ดาบโล่จีน น่าจะมันเป็นดาบโล่กับ ดาบกับ
ก็ดาบจีนนั่นแหละ
ดาบโค้งดาบจีน เหมือนดาบมองโกอะไรพวกนั้น
ดูเข้ากันหน้าตาเลย
ดูเข้ากันหน้าตามาก โอ้โหโอ้เย็นเย็นเย็น
กระดงพัด
นี่ถ้าเกิดกระโดดขึ้นไปกระหังเลย โอ้โห เอออันนี้ก็ดูเข้าท่าเนี่ยน่าสนใจ เออดูแข็งแกร่งเนี่ย ช็อตโอ้ เอธนูใหญ่สามารถ ชาร์จยิงได้ เป๊ก
ไม่เป็นไรเลยวะ
เบากว่าปืนนะเนี่ย คลิกขวาคลิกขวาเป็นโจมตีโดยใช้มีดแทน
อ๋อ
เออ เออ skill ปักโอ้ตะกี้นี่ที่มันช็อตเลย
ยิงหลายรอบป่ะ
ยิง โอ้ย
โอ้
กิ้งไก่กิ้งเอาไว้กิ้งหลบ
อ๋อ
อันนี้ธนูไฟเออเออ
มันยิงเป็นฝนได้ไหม
ไม่น่า ไม่น่าจะย้อยขนาดนั้นนะ
โอ้แสบตา
ดู ดูแล้วกระสุนมันไม่น่าย้อยลงได้เลย
มันน่าจะเป็น skill ทีหลังป่ะ
อืมอาจจะมีก็ได้
ต้องรอลองดูครับ
แต่ลองวิ่งวิ่งไม่ยิงเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้อ่ะต่อไปครับ
ต่อไปก็ อะไรเนี่ย ลืมดูชื่ออาวุธ
โอ้ทวน
โอ้
ทวน
ถือเป็นจุล่งเลยโอ้ โหพัดได้เหมือนกัน ตึงตึง โอ้ โอ้เจ้าโอ้เจ้าโอ้โห
ชอบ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 
โอ้โห โอ้โหลีลาคนเยอะ โอ้โห
ว้า โอ้
คนคนผิวพวงผิวมากว้าว
คนจอยุทธ
เอ้ยก็น่าสนใจนะดูเวอร์ดิ ว้าว อ่ะดูต่อไปดีกว่าอันนี้ขวานลบด้ามยาว
ต่อไป ขวานนะ อ๋อ
อ่าอันนี้ดูภูมิฐาน เอ้ยภูมิฐานใช้ได้เยอะสมชายชาตรีอภัทได้เหมือนกันโอ้
สมชาย <laughs>
เยอะเยอะเยอะ โอ้ยโอ้ เอ้ยเท่นะเนี่ย เออ โอ้
อืม
บับ ว้าโอ้ย แข็งแกร่ง โอ้โห
ชอบท่าบริหารเอวเมื่อกี้จังเลย
โอ้ เอลพิวเอลพิว
<laughs> โยโย่
ทุกคนอาวุธด้วยดีเลย
ไอ้ต้องไปข้างหลังสิ
นะอ๋อเหรอได้ข้างหลังใช่ไหม ทุกคนอันนี้
โอ้
จะเรียกแต่ ต่อไป
หมดอย่างเอาได้
มีดคู่
คู่อ่ะโอ้
เป็นมีด ดูดูไม่ค่อยใช่มีดญี่ปุ่นนั่นแหละนะมีด มีดแปลกๆเออเหมือนมีดพวกตะวันออกกลาง
แอสซัสซินป่ะอืม
น่าจะเป็นของพวกอาวุธของ นักรบตะวันออกกลางมากกว่า โอ้โห ก็ใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ชิบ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  เออยังคงนั่นได้เหมือนเดิมเอลพิวเอลพิว
ผิวผิวผิว
คือการกัน แล้วก็
ได้
skill เนี่ยโอ้ เดี๋ยว เป็นมีด <laughs> เป็นมีดโดนออกกลางแต่ทำไมปลาเป็นคุณนายพิษ โอ้โอ้ยหายตัวได้ด้วย
โอ้หายตัวได้ด้วยโอ้
โอ้โหนี่มันนินจาชัดๆโอ้โห ว้าว น่าสนใจ
มี ดาบไปได้เออดาบแหละเออ
ดาบเออดาบดูดี ว้า
โอ้โห
เออโอเค นี่แหละเอาเนี่ยแหละครูฝึก การฝึกสู้สิ่งสำคัญไม่ใช่ความหนักแต่เป็นความต่อเนื่อง เออมันเกี่ยวอะไรกับการฝึกครับ อ๋อ เออ
จะไฟนี่เนี่ย
โอ้ ไอ้ครูฝึกโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยสกัดตะคุย เออ เออโอ้ย โอ้ย บ้าน่ะครูฝึกไม่ออมมือให้เลย ผมก็ไม่ออมมือให้เหมือนกัน
นี่นะ
ควบ บ้านะ อือเรียบร้อย ร้อยแล้วไงครูฝึกเอาอีกป่ะอุ๊ย ถ้าเกิดบาดเจ็บให้กดเซส ฟื้นฟูได้นะ เอ๊ะอ้าว ตะกี้คือฮิวแล้วเหรอ ใช้ได้เหมือนกันนะ
ประตูเปิด
อืมแต่มันไม่นักรบเลย
เอาลอกนักรบสังหารไง
ดู บาบาเลียนมาก เที่ยว เออเอานี่แหละ <laughs> ขี้เกียจเปลี่ยนแล้ว อะไรให้สอนขึ้นมาเหรอ ได้ ปี๊บ นี่ดีกว่า ดูง่ายดี
ดูง่าย
มันบอกว่าสามารถปรับเปลี่ยนได้ในเกมได้ตลอด โอเค โอ้โอ้โยกโยกโยก เดี๋ยวอ้าวไม่บอกว่าให้กระโดด เอาใหม่ก็ได้
ดิว
โอ้ โห ได้ดีมาก เอาละฝึกซ้อมการโจมตีบนหลังม้า ไป โอ้ย
วืดวืด
มือด้วย ตีซ้ายตีขวาใช่ไหมโอเคจะได้ เอาเอาตีซ้ายหรือตีขวากันแน่เนี่ย โอ้เออเออ เออช่างเนี่ย น่าจะได้อยู่ เออ เอาพุงชนชนด้วยเลย
มาชนไม่ได้
เออ เย่ เพิ่มความเร็วในการวิ่ง อะไรกด Q หรือ B เพื่อกระโดดออกจากม้า B คือกระโดดธรรมดา ลงจากม้าแบบเรียบๆถ้าเกิด Q ล่ะ โอ้
อ๋อลงมาหายตัวด้วย
ลงมาหายตัว เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เอาละ เสร็จสิ้นการเรียนคุณสามารถใช้อะไรใช้ชั้นอาวุธในการฝึกซ้อมหรือว่ารวม อ๋อ มันเปลี่ยนอาวุธได้อยู่แหละ
อาวุธนี่เราเปลี่ยนทีหลังได้ใช่ไหม
มันถ้าเกิดเลือกแล้วมัน ถ้าเกิดจะเปลี่ยนอาจจะต้องไปซื้อแล้วมั้งเมื่อตามสไตล์เกมออนไลน์ เออเนี่ยแหละดีละ กองโจรเนี่ย ใช่ อ๋อเรื่องตรงนี้ก็ได้แหละ
อ๋อ
โอ้ อืม ให้มันดูเป็นนั่นหน่อยก็ได้ โอเคดูเป็นแบบแม่ทัพหน่อย
อืม
ไอเด็กไอแบบมีดมันดูไม่ใช่แม่ทัพอย่างเงี้ย โอเค เรียบร้อยแต่สิ้นการฝึกซ้อม โอ้ cutscene frame 30 frame rate หรือไง
กระตุกนิด
ดูกระตุกกระตุก นี่ไม่ใช่ที่คอมนะ นี่ที่
ๆยิงธนู
โอ้ เข้าเป้า เฮ้ยเล็งให้มันดีๆหน่อย เออ
ฝึกแคนครับฝึกแคน
เออ เฮ้ยเดี๋ยว แขนอะ ยืดหน่อยตั้งใจฝึก โอเค แม่งเป็นค่ายที่แบบ
ดูจริงจัง
ดูจริงจัง โอ้เดี๋ยวทำไมกองพันมันยืนกันนิ่งๆยืนกันซ้อนกันเป็นแถบเลย
เข้าแถวรอ
วันนี้ นี่พูดเล่นทั้งนั้นเลยดีกว่าถ้าโอ้โหชื่อจีนเพียบ
บ่งบอกเลยว่า หน้าจีน
หน้าจีน เอ้ยพวกท่านไม่เคลื่อนที่เราเคลื่อนที่นะ
โอเคมีคนกระโดด
ดูเอาไป
<laughs>
รับ quest ตรงนี้แหละ ต้องผ่านสนามรบมาก่อนท่านถึงจะรู้ซึ้งถึงความกลัว บทพูดไม่เกี่ยวข้องอะไรกับ quest เลย ดูเหมือนว่าที่จะเหมาะกับสไตล์ท่านการแต่ทักษะการใช้ของคุณยังไม่พอ นะ ลองดูก็ได้ อ๋อในค่ายมีครูฝึกท่านหนึ่งมาจากภาคตะวันออกนะ เอ๊ะ <laughs> ปกติมันต้องมาจากตะวันตกหรือตะวันออกเนี่ยไม่ตะวันออกเฉียงเหนือเลย
สรุปเนี่ยคือตอนเนี้ยผมยังไม่รู้เลยว่าสรุปมันเป็นจีนหรือมันเป็นยุโรปวะเนี่ยตรงเนี้ย
แม้เขาจะไม่มีทหาร
<laughs> แม่งเกาะยุโรปอ่ะ
เออ แต่พื้นที่มันเป็นยุโรปนะ
เออ
วินไอ้พวกทหารมันก็เป็นทหารยุโรปแต่ไม่ การเป็นมือลบสูงมากเลยเอาว่าต้องไปถามเขาโอเค ได้เดี๋ยวจะลองอ้าวเดี๋ยวตะกี้มัน auto เดินนี่ด้วยเหรอเออไปกด ไม่เป็นไร นี่เหรอ ครูฝึกใช้อาวุธหลินอู้จริงเอ้ยหลินอู้เจิง
ลินดูจริง หน้าเหมือนโนบุนากะจริงด้วย
เออ หน้าเหมือนดูอากาศมาก ท่านถามข้าว่าทำไมถึงอยู่ที่นี่นะ <laughs> ฮ่าฮ่าแน่นอนว่าพ่อเล่าเลยสิ
ที่แท้อยากเล่านี่เอง
โอ้ จะขายเลือดระดับต้นชื่อกับ skill โอเคเอาใส่ช่องที
แสดงว่าอยากกินรูเลือด
<laughs>
กระหายเลือด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ผู้ที่มีศรัทธาจะมีความเชื่อผู้ที่มีความเมตตากรุณาก็จะไร้ศัตรู ไม่จริงอ่ะเราผมเมตตากรุณาทำไมไม่มีแต่คนหาเรื่อง อะไรอ่ะโปรดกดปุ่มซีเพื่อ ให้กองทหารคุณตามไปยังจุดมุ่งหมาย โอ้ย ตามข้ามา
Press V to command your soldiers to attack.
กดวีให้จบตีจบตีมัน ฆ่ามัน โอ้ โหนูเร่โอ้
Move to the target location.
โอ้ยังคง
เกมมุโซวะ
ตามอยู่
คือ
เออมันเหมือนเกมคล้ายๆเกมซีรีส์มูโซเลย
คือใช่ แต่เราต้อง
ตามข้ามา
สั่งทหารออกเลย
แต่สั่งทหารได้ไอ้เกมมูโซวิ่งวิ่งเอง หุยอ้าวเฮ้ย โอ้ตอนการจัดทัพเหรอ เฮ้ยไม่เลวนะเนี่ย
Press and hold X to switch your unit's formation.
ให้กด X
Scroll the mouse or press Tab to select the formation.
ค้างเพื่อจัดทัพ
Left-click the target location and deploy your unit.
โอ้
ตอนเรียงสาม
ตอนแถวตอนเรียงสามไป
Press 1 to order your units to charge the target point.
เดี๋ยว พวก พวกลูกน้องเราเป็นคนจีนหมดเลยอ่ะ <laughs> เสียงจีนมาแต่ไกลเลย
ในกระดานเรียงสอง
จากกระดานเลขสองอู้หู
เออ
หนักกันแถว
ไป
อันนี้เขาเรียกว่าแถวอะไรนะ แถวแบบกองทัพธนู แห่ละแห่นะ <laughs> กวดฉางวางเนี่ย เอาแถวตอนแล้วกัน อู้
ฮือ
อะไรปลดกดหนึ่งเพื่อออกคำสั่งจู่โจม
เฮ้ย
อ๋อสั่งไปจู่โจมอย่างนี้ได้
Press
ตีมัน
to sprint.
ส่วนข้านั่งดูเฉยๆโอ้ โหเออดูเป็นแม่ทัพดิ เอ้ยใช้ได้ โหไปตีกันอุตลุดมาก
สั่งลูกน้องไปตาย ได้
Go to the supply point.
ตามข้ามา กลับมาเนี่ย มาเร็วมาเร็ว <laughs> เรียกเป็นหมาเลย โอเค เชิญแม่ทัพไปยังจุด ฮิวเหรอ โอ้
Occupy the supply point by entering the highlighted area.
อะไรวะอ๋อยึดฐาน แม่งเหมือนเกมมูโซเ หมือนเกมมูโซจริงๆเนี่ย
General, your soldiers have been wounded.
คล้าย
You can go to supply points to heal and switch units.
กดปุ่ม C เพื่อนำพากองทัพไปยังจุด
May move to the target location.
Follow me
Defeat the enemies ahead.
ๆนายญี่ปุ่นจ๋าได้พูดภาษาอังกฤษชัดแจ๋วเลยครับสุดยอด
กด V กดชัด กดปุ่ม V ค้าง แล้วก็อ๋อ ไปยังจุดฟ้า ฟ้า คลิก อ๋อ สั่งโจมตี อู้ เฮ้ย ขอสนุกด้วยเซ่ เห็นมันแล้วมันอยู่ไม่ได้ แม่ทัพแบบต้องออก ลงพร้อมกับลูกน้อง
In the next level, more archers will attack you.
แกน โคเอง
Interact with the supply point to switch to a spear and shield unit.
เซอร์ yes sir
ต่อไป อะไรต่อไปจะมีพลธนูเยอะปวดเข้าใกล้จุดส่งเสบียงแล้วเพื่อแลกเปลี่ยนกองทหาร อ๋อ ให้เปลี่ยนทหารใช่ไหม พวกทหารพวกนี้มันกันโลไม่ได้ไอ้กันโลไม่ได้ ต้องใช้พวกนี้ โอเค
Move to the target location.
เป็นโล่แล้ว
ได้โลพร้อมหอก สายป้องกันธนูโดยแท้จริง ตามข้ามา มูเบิร์ด แนะนำ skill ของทหาร โอ้โหจัดกองกำลังป้องกันธนู แล้วก็สั่งโจมตี
ตอนเรียงสอง
ต่อเรียงสอง โอเคเฮ้ยแต่มันไม่หยุดให้ดู เออต่อเรียงสองก่อน ยึด F1
Press 1 to order
ในกระดาน
โอ้ยโอ้ย
your unit to move to the
เรียงสอง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยทำไมโดนตะกี้เลย
target area.
แม่ทำไป เอา อาทางต้องตามไปด้วย เดี๋ยวโดนลูกหลง หลบขอหลบกระสุนหน่อย อู้อ่าอู้อ่าโอ้ยโอ้ย
Press B to command your soldiers to attack at will.
นี่เจ้าพวกนี้ บังอาจเล็งธนูมาใส่ข้ากันเหรอ ช่างไม่รู้อะไรซะแล้ว ว้า โหดร้าย
Capture the enemy's flag by entering the highlighted area.
อ๋ออ๋อ
เรียบร้อย
เรียบร้อย เข้าใกล้ธงเพื่อชักธงขึ้น
The progress bar at the bottom of the screen shows your progress in capturing the flag.
โอ้ แม่ดาบข้า เริ่มถือแล้วเนี่ย
เริ่มบินแล้วเนี่ย
If the enemy enters the flag area, the progress will be halted.
ดูละ
เฮ้ยดาบมันไม่ตามมาดีกว่าตามมา
Close order! As you command.
เรียบร้อยยินดีกับท่านทัพ เฮ้ยกราฟิกก็ใช้ย่อยเหมือนกันนะ โอ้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 ไป คนละมีนี่มันผู้เล่นคนอื่น หรือเปล่า ไม่รู้ว่าตีไปก่อน เออพวกนี้นี่มันมูโซชัดๆเออ ว้า กัดเทโคโย โอ้ย ไม่มีสมาธิสั่งการอะไรแล้ว ที่สอนมาจำไม่ได้หมดแล้ว ตามมาอย่างเดียวพอ
Hurry! Follow me!
คนละมี
Get going!
เจ็ดโอย เฮ้ยฐานมาโยกัวมา โอ้โหโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาเรื่องไงเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ย ตั้ง ตั้งป้องกันไว้โอ้ มาแล้ว อยู่บนหลังม้าเหรอเฮ้ยอย่างนี้ เรียกมาไม่ได้เหรอ
ได้อยู่
ป้องกันไว้เออนั่นแหละ บุกตีมัน อาทอก ไปเลย
ติด
<laughs> ถ้าเกิดมันมีปุ่มเดินไหมวะ ไม่มี อู้อ่าอู้อ่า โจมตีมาให้หมด อ่า เออเออแค่นี้นะไม่เข้าหน้ามือดาบ ดาบของข้าหรอก
ใหญ่ทั้งยาว
นามของข้ากาป่วยกาป่วยมาลูดาบพาเรือรบ โอ้โหโอ้โห
คนอะไร
เฮ้ยเฮ้ยน่าสนใจว่ะ
ปีนกำแพง ขึ้น
น่าสนใจว่ะ <laughs> สนใจ
As you command.
เอ้ยวู้ เลยอะไรเนี่ย กดกี่ครั้งอ๋อ อ๋อเล็งอย่างนี้ด้วยเหรอให้ติดเลย <laughs> ติดอะ <laughs>
มาเคลียร์คนข้างล่างก่อนมา
เก็บเป็นก่อน โอเค นี่ยิงมัน ยิงนั่นพวกเดียวกันเองแน่เลย <laughs> อ๋อใช้ไปละเออเฮ้ยตามเข้ามาอ้าวแม่ง
ไม่ตามลูกน้องไม่ตาม
<laughs> เร็ว น่าจะบุกก่อนแล้วเออ ฟัง ไม่มีสิ่งใดที่ขาดตัดไม่ขาด เริ่มไม่ขาดแล้วเว้ย <laughs> เพิ่งเยอะโอ้ยโอ้โห
เดี๋ยวมันไม่ใช่มุโซนะเกมนี้
มันไม่ใช่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอ้ยเอ้ยทำไมพวกแม่งดีดกันอย่างนั้นโจมตีแม่งดิโจมตี Formation เฮ้ยฮะโอ้ หัวหน้ากองฝั่งตรงข้ามเลย เฮ้ยจะมาท้าแล้ว ลุยมัน เฮ้ยนั่นผู้เล่นอื่นนี่ เฮ้ย ไม่ใช่นั่นมัน NPC โอเค จัดทัพ ป้องกันไว้หน่อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยทำไมข้าโดนลุมข้าอยู่กลางดงเลย โอ้โห พี่ขอถอย
ถอยเอาก่อนท่านกระปอยวรุษถอยก่อน เลือดเหลือครึ่งเดียวแล้วเนี่ย
ถอยถอยถอยฮิวฮิวฮิว ฮิวฮิวไปแล้ว โอเคเฮ้ยอ้าว ศัตรูอยู่ตรงนี้นี่เองมองไม่เห็น จิ้มจิ้ม จิ้ม จิ้มโอ้โอ้โหเขาแก่งเหมือนกันนี่ว่า อะไรผู้ไปทางแห่งเพิง ว้าว แย่งธงศัตรูเอาตัวต้องแย่งด้วยใช่ไหม
You heard the order. Yes, Commander.
Yes Commander เออข้าแพ้ได้ไงนี่ กองกำลังมาขนาดนี้ก็ต้องแพ้อยู่แล้ว
แพ้ให้กับความแข็งแกร่งของกราบอยรู
แพ้กับความหมาหมู ลุมไงขนาดนั้น บอกแล้วไม่มีสิ่งใดที่ข้าตัดไม่ขาด เห็นไหมเรียบ
เละเทะ
ฟันสงครามกระจายหายไฟสงครามดับมอด เวเลนได้พาทหารที่รอดตายกลับมาเมาเอ้าเดี๋ยว
ครับก็ขอขอบคุณกระโป้ยนะครับที่มาเล่น เกมอะไรนะคือ
Conqueror Blade
โอเค
ใช่เป็นเกมออนไลน์ Hack and Slash บวกกับการจัดการกองทัพนิดหน่อย ซึ่งค่อนข้างใช้ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวทำไมมันร้อนร้อนวะ
<laughs>
ยืนอยู่ตอนนี้ตั้งแต่ โอเคครับ
ครับก็เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับวันนี้ก็ลำลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับ ครับสวัสดีครับเอ๊ะมีปุ่มอะไรให้ บายบายไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่น่ามี
โอเค เฮ้
เฮ้ย
ย ไปสู่อาทิตย์อุทัย
โย่บ๊ายบาย
ย่า